วันนี้นายจะพารับชมกับ V-Cross ค่ะ Auto โฟร์ Wheel สามจุดศูนย์ M Top สุดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รถใหม่ประมาณล้านสามได้ค่ะพี่ คันนี้ประหยัดไปกว่าร่วม ห้าแสน กับค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน จัดได้เต็มไม่ต้องดาวน์นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อยากดูรถตัวจริงค่ะ search พี่ดิลกรถมือสองตรงตาม map มาได้เลย โชว์รูมอยู่ชลบุรีศรีราชานะคะ อยู่เส้นชบสามศูนย์ศูนย์เก้าเนาะสนามกอล์ฟบุรพาปากร่วมบ่อวิน เปิดให้บริการทุกวันค่ะพี่ขา อยู่ไกลมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะ pan กล้องให้ดูนิดนึงกับพี่ตากล้อง โชว์รูมตั้งติดถนนใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มาง่ายๆ search พี่ดิลกรถมือสองตรงตาม map มาได้เลยจ้า รุ่นนี้ออปชั่นนะ กระจังด้านหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ Daylight ตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวคู่หน้า ครบเลยจ้ะพี่ ตัวรถเป็นสีเทาแลมโบหล่อๆเลยนะ รุ่นนี้มาพร้อมคิ้วล้อ ห้า นิ้วค่ะ ชุดแต่งตามสไตล์ V-Cross นะคะ ลงแม็กให้หล่อๆเลยค่ะ ขอบ สิบแปด เนาะยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะ service ให้ครบทั้ง สี่ เส้นค่ะ ซูมดูด้านล่างนิดนึง สวยเดิมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีตัดต่อนะคะ ทางโชว์รูมมี warranty ค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลค่ะ แบตเตอรี่ไดสตาร์ทไดชาร์จรับประกันให้เช่นเดียวกันเนาะกระจกมองข้างไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวยกสูงมาพร้อมบันไดข้างค่ะ มือเปิดระบบ keyless ราว rack หลังคามี ด้านหลังเขาก็จะโดดเด่นด้วยชุดแต่งตามสไตล์ V-Cross นะ ขับสี่พร้อมกับระบบ diff lock นะคะ มาพร้อมกล้องถอยเซ็นเซอร์กะระยะค่ะพี่ รุ่น M นี่ติดบอกตรงนี้เลยจ้ะ หัวน็อตไม่ขยับ แนวสปอร์ตเดิมโรงงาน sealer แท้เดิม liner นูนๆ ผ่านการใช้งานมาน้อย ก่อนส่งมอบค่ะ สปาให้อีกที เปลี่ยนถ่ายของเหลวครบชุดนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผ้าเบรกต้องเรียกว่าเช็คทุกจุดก่อนส่งมอบ ไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนหลังคาตรงนั้นจ้ะ มาค่ะ รับชมออปชั่นภายในสำหรับรุ่น V-Cross กัน V-Cross รุ่น M เบาะหนังครูแม็กสีน้ำตาลตัดดำ ปรับไฟฟ้าให้ด้วย ปุ่มกดสตาร์ทค่ะ พวงมาลัย multifunction มีล็อกความเร็ว cruise control นะคะ หุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลตัดมาด้วย ระยะการใช้งาน ห้าหมื่น โล มาพร้อมหน้าจอ touchscreen สัมผัสค่ะ เชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้หมด มีระบบ navi ด้วย แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ค่ะ ปรับตรงปุ่มนี้นะคะ เบรกมือ manual จ้ะพี่ คอนโซลด้านหน้าเนาะ บุหนังสีดำ เดินตะเข็บด้ายสีน้ำตาล กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับค่ะ แล้วก็แผงข้างประตูจะมีชุดแต่งลูกเล่นสวยๆ งามๆ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมารับชมพร้อมกันอุ้ยใหม่มาก เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีค่ะพี่ บอกกริปเลยไม่แตกไม่ขาดเนาะ จะเป็นเบาะหนังครูแม็กเช่นเดียวกันน้ำตาลตัดดำนะคะ แล้วก็จะมีช่องลมแอร์สองตำแหน่ง ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่ง สวยเดิมรับประกันค่ะ หัวน็อตไม่ขยับ แต้มโรงงานอยู่ครบ ประหยัดกว่ารถใหม่ร่วม ห้าแสน คันนี้คุ้มเวอร์ V-Cross Auto โฟร์ Wheel ท็อปสุด สามจุดศูนย์ M ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ประหยัดกว่ารถใหม่ร่วม ห้าแสน เลยนะคะ รถใหม่เนาะประมาณล้านสามได้ค่ะพี่ คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน จัดได้เต็มไม่ต้องดาวน์ส่งเริ่มต้น หมื่นสี่พัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะสนใจอยากเป็นเจ้าของติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ